อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะวันนี้วันที่เราเจอกัน ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ ก็เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะจ๊ะ เออ ก็ขอแสดงความยินดีกับช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะด้วย ที่มียอดวิวทะลัก เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม วิว โอ้โห เตะลูกบอลเข้าโกเลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวรถเนาะ เมื่อก่อนนะครับ พี่โนบิตะก็ได้ถ่ายตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ไปแล้วรอบนึง เป็นสีบรอนซ์เงินใช่ไหม รอบนี้เอาสีขาวมา ตัวนี้จะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับ ก็ระวังสับสนกับขาวมุกโดโลไมต์ล่ะ <laughs> โอเค ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับ เสาอากาศแบบสั้นนั่นเองนะอ่าต่อมาเป็นกระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยเนี่ยยกเลย ใบปัดน้ำฝนเขาก็ยกได้นะ เนี่ยยกขึ้นมาเลย เช็ดกระจกได้ทำความสะอาดกระจกได้ ไม่ต้องกลัวมันหักหรอกไปกลัวมันทำไม รุ่นตัว Z แต่ยิ่งกลัวแหละ เพราะว่ามันเป็นแบบ built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกนั่นเอง <laughs> นะครับมาต่อนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการยกสันบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นแบบ aerodynamic นะที่ช่วยในเรื่องของการรีดลมนะครับทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะเออโอ้ยคุณ Isuzu คุณก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนี่นา ขึ้นชื่ออยู่แล้วนี่นาเนาะแอะ <laughs> ลืมแจ้งราคาพี่น้อง ราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น มามาซื้อ ราคารุ่นนี้เอื้อมถึงได้ง่าย สายแต่งว่าไง วัยรุ่นเมกาว่าไง จัดดิ รออะไรล่ะ มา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 ซื้อเร็ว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  <laughs> มาดูต่อนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที และบิดสูงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีด รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ รุ่นเกียร์ออโต้รอก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดกระจังหน้านะครับ สีดำเงา glossy black ตัดด้วยสีเทาอ่อนตรงนี้ ถ้าโฉมก่อนมันจะเป็นสีเทาเข้ม เอ้ย เทาอ่อน <laughs> โอ้ยนอไปพาดพิงรุ่น Spark หนึ่งจุดเก้า บี ได้ไง มันคนละรุ่นกันเลยเนี่ยอ่ะโอเค ต่อ <laughs> นะครับ โลโก้นะครับ โลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ให้ความหรูหราไม่แพ้กัน นี่ที่พี่โนบิตะคุงชอบ ตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะครับ ที่บริเวณเขี้ยวด้านล่างนะให้ความหรูหราด้วยเท่ด้วยเออสายแปลงว่าไง สายแปลงถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะ เพราะว่ามันสามารถเบิกใส่กันได้ รุ่นก่อนหน้าใส่ได้นะครับ พวกตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแปลงได้ครับ ช่างไทยเขาเก่ง ช่างไทยทำได้ ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรเลย เออ ชุดกระจังหน้าสนนน่าจะเป็นแตะอยู่หลักพันกว่าๆ เก้าพันกว่าๆ จำไม่ผิดอ่ะ เออ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดไฟหน้านะครับ แบบฮาโลเจน สีเหลืองนวล แล้วก็ไฟหรี่ตรงเนี้ย ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่องติดตั้งไฟตัดหมอก รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาแหละ แผนกประดับยนต์มีไปติดต่อดิ <laughs> เขามีให้ใส่ครับ ไม่ต้องกลัว เออ <laughs> ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนั่นเอง รุ่นนี้ไม่มีชุดสเกิร์ตมาให้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เบิกของตัว X Series ใส่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือน ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกพร้อมคอยสปริงนะครับ แล้วก็พร้อมเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่นะครับ ที่ช่วยในเรื่องลดอาการโยนตัวของตัวรถ ทำให้รถเนี้ยเข้าโค้งได้มั่นใจและแม่นยำทุกสถานการณ์ ทำให้รถไม่เสียการทรงตัว เออ ต่อมานะครับ ยางของน้องเขาเนี่ย เบอร์ยางของเขาก็จะเป็นของ Bridgestone สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว ระบบเบรกหน้าดิสหลังดำนะครับ ดิสเบรกหน้าก็จะเป็นแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมกับคาลิปเปอร์แบบรุ่นสูบคู่ แต่เราก็ไม่ใช่ปัญหา เราก็เอาแม็กของตัว แอล ดี เอ ตัว Z ตัว X Series ใส่ได้ ไม่ต้องกลัวครับ แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มรุ่นนี้ก็เป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ ที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังแชสซีเครื่องยนต์และช่วงล่าง ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง เออ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวข้างตัวถังนะครับ โคมสีขาว อักษร Space Cab สีเทา บ่งบอกว่าเป็นรุ่นเตี้ยนะครับ ความสูงมาตรฐาน กระจกมองข้างก็เป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าแล้วก็พับด้วยมือ อย่างเงี้ยเลย อัตโนมือยังไม่ใช่อัตโนมัตินะ ยังไม่ใช่ปรับพับด้วยไฟฟ้านะ ปรับด้วยไฟฟ้าอยู่แต่ยังพับด้วยไฟฟ้าไม่ได้ เออ ตามสไตล์เกรด เอส เขาแหละ ต่อมานะครับ มือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับ นี่ มือเปิดประตูเป็นสีดำ ชุดไฟเบรกนะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกหลอดดวงที่สาม แบบ แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างชัดเจนเมื่อรถข้างหลังวิ่งตามมานะครับ ทำให้เขาไม่แยงตานะครับ เนี่ยระบบเบรกหลังดรัมเบรกครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ระบบการสะเทือนหลังก็จะเป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับแหนบซ้อนแบบสามแผ่น รุ่นเตี้ยเอาสามแผ่นไปเลยนะครับ รุ่นสูงสองแผ่น พร้อมกับโช้คอัพแก๊สด้านหลังนะครับ โครงสร้างตัวถังนะครับ และห้องโดยสารเป็นแบบ Ultra High Tensile นะครับ เป็นแบบเหล็กกล้า แรงดึงสูงที่ให้ความแข็งแกร่งรับแรงกระแทกได้ดี เพราะรถ Isuzu D-Max รุ่นนี้ ผ่านการมาตรรับรองมาตรฐาน ผ่านการรับรองมาตรฐานอาเซียน เอ็น แคป ระดับ ห้า ดาวอีกด้วย ทดสอบการชนกันปังๆเลยนะจ๊ะ เออ ต่อมานะครับ มือเปิดฝาท้ายรุ่นน้องคันนี้ก็ยังมากับวัสดุสีดำตามสไตล์เกรด S เท่านั้นแหละนะครับ เกรด S ก็จะเป็นสีดำ ถ้ารุ่นอื่นนะครับ ในกลุ่มเดียวกันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แอล ดี เอ แซด นะที่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ เนี่ย ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟถอยหลัง เอาหลอด แอล อี ดี ใส่ได้ครับ เบิกศูนย์ใส่หลอด แอล อี ดี ได้ เท่ไปอีกแบบเลยนะครับ อักษรนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทานะครับ รุ่นนี้ไม่มีกันชนหลังมาให้ตามสไตล์เกรด S เขาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เราก็เบิกศูนย์เลยครับกันชนยากอะไร เนี่ย ตัวกระบะท้ายก็ออกแบบให้เปิดได้ ปิดได้เบาแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการจุนะครับ จุของได้สบายด้วยนะครับ เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ไปใส่ bed liner นะครับ พื้นปูกระบะนะ กันรอยเวลาเราขนของไปเยอะๆนะครับ ใส่พวกลังสินค้าอะไรพวกนี้ต้องระวังแหละนะครับ ลังเสื้อผ้าเนี่ยระวังด้วย ถ้าถูไปมันจะทำให้สีเนี่ยถลอกนะครับ ใส่พื้นปูกระบะด้วยยิ่งดี หรือจะใส่แผ่นยางก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน เออเนี่ยพี่โนบิตะใช้มือเดียวปิด สบายเลย เห็นไหมเบาแรงจริง ยังไม่มีแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้นะครับ เพราะมันเป็นรุ่นล่างอยู่ เออ ไปไปดูภายในกันนะครับ บานแคปรุ่นน้องเขาก็สามารถเปิดออกกว้างถึง เก้าสิบ องศาเลย เนี่ย เห็นไหมครับ เปิดได้กว้าง แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ นี่มีมาให้ ปรับสูงต่ำได้เลย นี่ เอาสูงเอาต่ำเลือกเอานะครับ ใครจะเอาสูงต่ำก็เลือกเอาตามความเหมาะสมเรานะครับ มือจับช่วยในการเปิดแคปนะครับ ก็สามารถเปิดได้จากภายในรถและภายนอกรถ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำที่บริเวณแผงประตูข้างนะครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่เก็บขวดน้ำนะ แล้วก็ยังมากับมือจับปิดประตูแคปด้วยนะครับ เนี่ย บริเวณนี้ก็ยังมีกล่องเก็บของนะครับมาให้ ก็จะเป็นชุดเครื่องมือแล้วก็แม่แรงสำหรับใช้ซ่อมรถในกรณีฉุกเฉินนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีพนักพิงด้านหลังนะครับ เวลาเราเสริมเบาะแคปทำให้เราไม่เจ็บหลังนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับหูช้างที่บริเวณกระจกนี้ด้วยนะครับ เวลาต้องการรับลมนะ รุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับ จุดเสริมเข็มขัดนิรภัยด้านหลังอีกด้วยนะ เบาะแคปไม่ต้องกลัวครับ ได้แน่นอน เซลล์ทำให้ได้ครับ เขาใส่ให้ได้ครับ เบาะนะครับ เบาะหน้านะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เนี่ย เบาะผ้าโอบกระชับ พร้อมกับเทคโนโลยีลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort เวลาเราตกหลุมนะ เราก็จะไม่เจ็บก้นนะ โอบกระชับเหมาะกับบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็ตกแต่ง ด้วยวัสดุบุนุ่ม soft touch นะครับ เนี่ยทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะ เวลาเราวางข้อศอกแบบนี้ นะครับ เนี่ยพร้อมการตกแต่งคิ้วดาบนะครับ สีดำด้าน นะทำให้รถเนี่ย ดูหรูหรามากขึ้นเช่นกันเนาะ รุ่นนี้ก็ยังหรูหราเหมือนเดิม นะยังคงความหรูหราไว้เหมือนเดิม นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยดำด้าน พร้อมกับ central lock นะครับ ตัวนี้จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับล็อกกระจกผู้โดยสารนะครับ เวลานำเด็กนั่งหน้านะครับ ก็ให้กดล็อก นะครับ เด็กจะได้ไม่เผลอไปกด เล่นกระจกไฟฟ้าเรานะครับ อันจะเกิดอันตรายได้นะครับ เด็กน้อยก็โดนกระจกหนีบมา หลายคนอยู่นะ เวลานำเด็กไปนั่งหน้าเนี่ย เจอบ่อยอยู่นะ นะครับ หลานพี่โนบิตะเหมือนกัน เปิดเต้นกระจกไฟฟ้ารถแม่พี่อ่ะ ใครตัวกระจกไม่หนีบมือ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็น central lock นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กระจก ฝั่งผู้โดยสารซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ เลื่อนลง โดยอัตโนมัติที่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ ฝั่งผู้โดยสารยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ปรับกระจกนะครับ R ขวา L ซ้ายนะครับ เนี่ยกระจกตัวนี้เนี่ย นะครับ ที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ให้มาทั้งสองประตู เพิ่มความสะดวกสบายในการหยิบใช้งานนะครับ พร้อมกับลำโพง สอง ตัวนะครับ หกคูณเก้า นิ้ว ให้มิติเสียงที่สมจริงในทุกรายละเอียดนะครับ เบาะนั่งก็ โอบกระชับเหมาะกับทุกสัดส่วนทุกสรีระนะครับ บริเวณแดชบอร์ดหน้านะครับ ก็จะยังไม่มีการตกแต่งบุนุ่ม soft touch มาให้ แต่แนะนำให้ไปปูพรมนะ กันรอยนะครับ กันริ้วรอยได้ แต่ถ้าอยากให้ ลดเงานะครับ ตรงนี้เนี่ยแดชบอร์ดนี่เงาเนี่ย เราก็เอาแว็กซี่ครับมาขัด ขัดตรงนี้ นะครับ มันก็จะ มันๆในทีเนี้ยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้นะครับ การที่เราไม่ เอาอะไรมาปูทับเนี่ย มันจะทำให้ขี้ฝุ่นนะครับ เกาะนะครับ ก็แนะนำให้ปูพรมด้วยนะ นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับถาดวางของอเนกประสงค์นะครับนี่เขาวางกระดาษลงไปนะครับ มาตรวัดก็เป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี จอแสดงผลการขับขี่ขนาด สามจุดห้า นิ้ว จอสีแบบขาวดำนะครับ โมโนโครมนะ บอกความเร็วรถ บอกอุณหภูมิหม้อน้ำ บอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง บอกตำแหน่งเกียร์ธรรมดานะครับ Genius Sport Shift เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดรอบ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วนะครับ พร้อมกับสวิตช์ปรับตั้งตรงนี้เลยอ่าพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ ยังไม่มีการหุ้มหนังมาให้ แต่ว่าเราก็สามารถปาดหนังบริเวณพวงมาลัยได้นะครับ นี่ หรือจะซื้อปลอกห่อได้นะครับ ทำได้เช่นกันนะ ที่บริเวณที่วางขวดน้ำฝั่งผู้โดยสารกับผู้ขับขี่นะครับ ก็ออกแบบให้หยิบจับใช้งานได้นะครับ ให้วางขวดขนาดเล็กนะครับ ให้ช็อกโกแลตแท่งเย็นนะครับ พวกช็อกโกแลตไมโลอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเปิดแอร์มันก็จะเย็นแล้วก็สดชื่นตลอดการเดินทางแน่นอนสำหรับเครื่องดื่มนะครับ ล่างสุดก็จะมีกล่องเก็บของแบบมีฝาปิดใช้เก็บกุญแจเก็บเหรียญนะครับ ล่างสุดก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับ เห็นไหมครับ สวิตช์กุญแจ โลโก้ isuzu สีโครเมียมก็ยังให้ความหรูหราไม่แพ้กันเลยนะครับ ต่อมานะครับ ระบบความบันเทิงก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ขนาดหนึ่งดินนะครับ เนี่ย ก็สามารถเล่นไฟ ดับเบิลยู เอ็ม เอ แล้วก็ แล้วก็ เอ็ม พี สาม เออ <laughs> จะมา ดับเบิลยู เอ็ม เอ ซ้ำทำไม นะครับ ซี ดี ที่ใส่ได้นะครับ ก็ใส่ได้แผ่นเดียวนะครับ ไม่สามารถใส่พร้อมกันได้สองแผ่นนะครับ เพราะจะทำให้เครื่องมันน็อกนะครับ นะ นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้อีกนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีขาวดำนะครับ จอดิจิตอล แล้วก็มีถาดวางของด้านล่างนะครับนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบ Single Zone นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเลือกทิศทางนะครับ ออกใส่ตัวสองระดับลงพื้น ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ปรับน้ำยาแอร์ก็คือตรงนี้ปรับน้ำยาแอร์นะ ตอนนี้จะปรับความเร็วของพัดลมนะครับ นี่สวิตช์ เอ ซี นะครับ ก็สำหรับเปิดปิดน้ำยานะครับ ถ้าเราอยากให้เย็นให้เราเปิด เอ ซี ไว้นะครับ นี่ เราก็ปรับน้ำยาแอร์ตรงนี้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ จะเอาหนาวจัดหนาวน้อยก็แล้วแต่นะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกแหล่งลมนะครับ อากาศหมุนเวียนรับลมภายนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นะครับ พร้อมกับถาดวางของอเนกประสงค์ด้านล่างนะครับ ระบบเกียร์รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พร้อม Overdrive ที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก นะครับ เพิ่มความมั่นใจนะครับ ไปอีกขั้นด้วยตัวนี้นะครับ วงแหวน reverse ring ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เนี่ยเหยียบเบรกขึ้นไปแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเกียร์ออโต้ แต่ว่ารถยังไม่มีมานะครับ ต้องขออภัยที่พี่โนบิตะยังถ่ายให้ เอฟ ซี ดูไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับมี ที่เท้าแขนตรงนี้นะครับ ก็ยังมีคอนโซลกลางมาให้ด้วยนะครับ ไฟในเก๋งก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ พร้อมระบบหน่วงเวลานะครับ กระจกมองหลังก็สามารถปรับได้แบบนี้เลยนี่เห็นไหม แล้วก็จะมาพร้อมกับช่องเก็บเอกสารด้านหน้านะครับ ด้านล่างแบบมีฝาปิดสำหรับเก็บคู่มือและเอกสารสำคัญ นะ การปัดน้ำฝนก็สามารถปรับ เนี่ย ปรับความเร็วได้นะครับนี่ ถ้าดันเข้ามาก็จะฉีดน้ำล้างกระจกนะ ม่านบังแดดนะครับ ก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับนี่ มีช่องสอดรับเอกสารตรงนี้เลยนะครับ มือจับนะครับหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นรุ่นนี้ พร้อมกับสัญญาณเตือนเมื่อเราลืมปิดไฟหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารคู่หน้าด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาเดี๋ยวพี่โนบิตะมาพูดถึงระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบแรกนะครับก็จะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ อ่าถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุดแบบ เอส อาร์ เอส นะครับ แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ นะครับ รุ่นนี้ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับ แต่ว่าเราติดตั้งเพิ่มเติมได้ไม่ใช่ปัญหาใดๆนะครับ ลองทำดู ลองไปติดตั้งดูนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความอุ่นใจแก่ชีวิตและทรัพย์สินนั่นเอง เออ รุ่นนี้นะครับมีสีให้เลือกสองสีนะครับเงินโบฮีเมียนกับสีขาวมุกไซบีเรียนนะครับถ้าเป็นสีเมทัลลิกเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับรุ่นนี้นะ นะโอเคสายซิ่งว่าไงวัยรุ่นอเมริกาว่าไงก็ เข้ามาซื้อรถรุ่นนี้กันได้นะครับ ถ้าข้อมูลไหนไม่ตรงข้อไหนผิดพลาดพี่โนบิตะก็ขอ น้อมรับแล้วก็นำไปแก้ไขและปรับปรุงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ